รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใช่ครับ
ที่นี่ลักษณะการขายขายยังไงบ้างครับเนี่ย ขายวัวท้องไหมขายลูก
ขาย ขายลูกครับ ขายพันธุกรรมลูกส่วนใหญ่
อ๋อส่วนมากเน้น เน้นขายลูก
ส่วนใหญ่ก็จะมีพันธุกรรมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ขายไปอะครับ
อืม
ก็จะเป็นชาโลเล่เลือด เก้าสิบหก
ครับ
ขึ้นนะครับที่จำหน่าย
คือการพัฒนาของฟาร์ม นะครับ นี่คือผลงานที่นี่
ใช่ครับ ผลงานจากการ
อืม
เอ ไอ
นะครับ ดูชัดๆ โอ้โห
สามตัวนี้ก็ท้องหมดแล้วครับ
อืม ตัวนี้ใส่พ่ออะไรครับไปครับเนี่ย
ตัวนี้สายพ่อมาคอแนลครับ
โอ
ก็จะเป็นสายฝรั่งเศสหมดเลยครับ
้ โอ
น้ำเชื้อจากฝรั่งเศส
้
เบอร์หมายเลข
อืม
หมายเลขสายเลือดไว้
ครับอืม
ครับดีสี่ดีสาม
นะครับ ดูหน้าตา หน้าตาที่นี่ วัวที่นี่เขาจะเป็นเบ้าหน้าอย่างนี้นะครับทุกคนนะ อ่ะสวัสดีครับทุกคนนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้คนรักวัวนะครับพาทุกคนมาที่ BCCB ฟาร์ม นะครับโซนนี้เป็นโซนบราห์มันนะครับทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับน้องสัตวบาล นะครับ ผู้ดูแลเรื่องของ สัตว์ที่นี่
ครับผมการจัดการทั่วไป
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ยา
ครับ
ทำคลอดอะไรอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ ขอแนะนำตัวน้องนิดนึงครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อ อ่า นันทวัฒน์บุญทรงนะครับ ชื่อหมอเฟรมนะครับ
ครับอืม
เป็นสัตวบาลประจำฟาร์มอยู่ที่นี่นะครับ
โหยังหนุ่มอยู่เลยนะครับ <laughs> ที่นี่อยู่ที่อ่างทอง
ใช่ครับ อยู่จังหวัดอ่างทองครับ
ครับ
ติดกับอยุธยาสุพรรณนะฮะ
อ่าฮะ อยู่เขตเดียวกันเลย
ก็
โซนที่เราเห็นอยู่นี้เป็นโซนวัวบราห์มันเลือดร้อยใช่ไหมครับ
คือ ใช่ครับ ฟาร์มข้างล่างเนี่ยเป็นโรงเรือนบราห์มันเลือดร้อย
ครับ อืม
ที่เราได้เพิ่งเริ่มทำฝูงมาครับ
อืม
ตอนนี้ก็มี
โซนนี้ที่เรามาแบ่งไว้นี่คือแบ่งขายเหรอครับหรือไง หรือชุดแม่พันธุ์
ก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มเป็นกลุ่มวัววัวสีขาวอะครับ คือวัวเทาบราห์มันเทา
อ๋อ ครับ บัวบดบัวสีแดงแยกไว้
วัวโบ๊ท แล้วก็วัวแดงวัวท้องวัวสาววัวรุ่นที่แยกไว้ครับ
อืม คือโซนข้างล่างกับโซนข้างบน ตรงนู้นเป็นของชาโลเล่ฝั่งนี้จะเป็นบราห์มันทั้งหมด
ใช่ครับ ฝั่งนู้นจะเป็นโซนชาโลเล่
อืม ครับ แล้ววัวมันที่เราเห็นนี่เป็นวัวเลือดร้อยทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นเลือดร้อยทั้งหมด ตัวนี้เป็น
มีมีเปิดแบ่งไหมครับเนี่ย มีเปิดแบ่งเรื่อยๆอืม
ปีเปิดแบ่งเรื่อยๆครับก็เบื้องต้นก็ปรับปรุงพันธุ์
ครับ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวที่เรานำเข้ามา
อืม ครับวัวนำเข้าเลย
มาจาก ใช่ครับ จากฟาร์มโมเรโน
โมเรโน่เลย
ใช่ครับ เป็นลูก สามแปดศูนย์
อืม นะครับทุกคน สวยเลยบัวสวยๆเลยนะครับบัวเทานะครับทุกคน
ครับสิ้นปีนี้ก็จะทำการเจาะไข่ฝากแล้วครับ
อืมจะเป็นบัวอีทีเหรอครับ
ใช่ครับ
อืมนี่คือเอ่อชุดชุดเทาๆนี่จะเป็นวัวแม่พันธุ์ที่นี่
ใช่ครับแม่พันธุ์ที่นี่
ใช่ไหมครับ อืมเป็นแม่ฟาร์มหลักเลย
กับแม่พันธุ์หลักก็
อืม
ดึงพันธุกรรมมาจาก
นี่
วาย แซด
เนาะอุ้ยหนังหนาๆย่นๆอย่างนี้ <laughs> นะครับทุกคนนะฮะอันนี้เอามาเพื่อเป็นแม่พันธุ์หรือว่าเปิดขายบ้างก็ได้ครับหรือไง
ตัวนี้จัดไว้เป็นแม่พันธุ์ครับ
อืม
เพราะมันเป็นเป็นเจนสามที่เราพัฒนามา
อืมครับวัวที่นี่นะครับทุกคนนะครับเรื่องกัดการคอกนะครับก็โอ่งโถงโล่งนะครับทุกคนนะครับทำเป็นทรงหมาแหงนเนาะ
ใช่ครับ
ข้างหลังนี่เป็นที่เดินเล่นเขาใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับเพราะปกติถ้ามีแดดก็เปิดประตูออกไปยกมุ้งขึ้นได้ครับ
อ๋อนะครับตรงนี้นะครับอันนี้คือให้อาหารเขาอย่างนี้เลย
ใช่ครับก็จะเป็นหญ้าแห้ง
ครับ
ปนฟางเลยครับ
ครับเป็นการจัดการนะครับทุกคนนี่คือที่เดินเล่นอู้คอกหนึ่งซองซองหนึ่งใส่ได้กี่ตัวครับเนี่ย
ประมาณแปดแม่ครับ
แปดแม่เลย
ตัวนี้ซองเป็นซองที่เราทำไว้ซอง
อืม
ล็อกแรกก็จะเป็นประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนครับล็อกสองก็จะเป็น สามถึงหก เดือนแล้วก็จับยานมฮะ
อืมอันนี้คือเป็นวัวเล็ก
ใช่
แล้วไปไหนหมดแล้วครับได้ขายหมดละ
ก็เบื้องต้นก็โตขึ้นมาแล้วครับ
อ๋อ
แล้วก็จะตัวนี้ก็เก็บพื้นที่ไว้เป็น
ครับ
รองรับแม่อุ้มบุญอีทีครับที่ใกล้จะคลอดแล้วครับได้มีคลอดมาตัวหนึ่งครับ
อืม
ด้านนี้ครับ
อ๋อนี่ตัวนี้
ใช่ครับลูก
เป็นแม่อุ้มบุญ
ใช่ครับแม่อุ้มบุญ
อืม
พ่อวินนะครับ
พอวิชิเตอร์
พ่อวินเชสเตอร์
อืม
แพ็คลงไปไล่นี่เนาะ
ที่นี่ราคาวัวเริ่มต้นราคาสูงไหมฮะที่นี่
ไม่สูงครับ
ไม่สูงเนาะ
ก็
จับต้องได้
จับต้องได้
แนะนำให้มาดูที่ฟาร์มด้วยก็ดี
<laughs> แนะนำให้มาดู
อ่ะ
ดูเลยครับ
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูฟาร์มข้างบนบ้างฟาร์มข้างบนนี่เขาเป็นการจัดการทั้งวัวเนื้อแล้วก็วัวสายพันธุ์สวยงามใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับก็จะเป็นวัวที่เราจัดการอยู่ฟาร์มข้างบนนะครับก็จะเป็นวัวสายพันธุ์ชาโลเล่เลือดสูงนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็จะเป็นพวกตัวรับที่เตรียมสำหรับแม่อุ้มบุญครับ
อืมอุ้มบุญนี่คือหมายความว่าเราเอาพันธุ์บราห์มันมาใส่เลยฮะ
ใช่ครับก็จะเป็นพันธุกรรมบราห์มันแล้วเอามาฝากท้อง
หรือไง อืม อืม
โดยการเจาะไข่โดยวิธี ไอ วี เอฟ ครับ
ครับอ๋อนี่คือทำทำมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ทำมาสามปีแล้วครับ
สามปีแล้วครับแล้วผลตอบรับเป็นไงดีไหมครับผม
ครับ ก็
ลูกออกมา
มีปัญหาอะไรมากมายเข้ามาให้ได้สะสมประสบการณ์มากขึ้นนะครับ
อ๋อ
ก็คาดหวังว่าปีนี้น่าจะประสบความสำเร็จได้มากที่สุด
ครับเพราะว่าเราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่สูญเสียแล้วก็อะไรที่มันผิดหวังมาพัฒนาในปีนี้เต็มที่เลย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ ทุกคน
เพราะว่าเริ่มเริ่มต้นปีแรกเราก็เริ่มทำแค่
ครับ
ห้าตัวสิบตัวมาปีสองมาขยับมายี่สิบแม่
อ๋อ ครับ
มาปีนี้เริ่มขยับขึ้นมาหกสิบเจ็ดสิบแม่แล้วครับ
อืม
แม่ตัวรับ
ครับ
ที่เตรียมไว้
อืม นะครับ วันนี้นะครับเราได้มีโอกาสนะครับมาชมฟาร์มนะครับทุกคนนี่เห็นไหม โล่งโท่งนะครับ นะครับ การจัดการคอกนะครับ ขี้เขาแห้งนะครับเพราะว่าข้างบนเขาเป็นหลังคา
ใช่ครับ
เป็นคาแบบเหมือนเหมือนแก้วนะหลังคาใสเพื่อให้
อากาศโปร่ง
ขี้แห้ง
ให้แดดส่องถึงครับ
อืมวัวชุดนี้ใช่ไหมครับที่ที่เราบอกไป
ใช่ครับชุดนี้คือตัวที่เตรียมเตรียมไว้ก็จะมีสายพันธุ์งัวเนื้อบ้างแล้วก็
ชุดเตรียม
เป็นงัวนมบ้างครับ
อืม ครับ คือเราเอาใจทุกสายเลย
ใช่
ไม่ว่าคุณจะชอบวัวขุน วัวแม่พันธุ์เนี่ยอย่างนี้อย่างนี้
อย่างนี้เตรียม
เป็นแม่บล็อกที่นี่
ใช่ครับแม่บล็อกตัวนี้ใกล้จะคลอดแล้วครับอาทิตย์นี้ครับ เนี่ยนมเริ่มลงแล้ว
อ๋อ อืมนี่คือชุดแรก
อันนี้ก็
นี่จะท้องทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ที่นี่ลักษณะการขายขายยังไงบ้างครับเนี่ย ขายวัวท้องไหมขายลูก
ขาย ขายลูกครับขายพันธุกรรมลูกส่วนใหญ่
อ๋อส่วนมากเน้น เน้นขายลูก
ส่วนใหญ่ก็จะมีพันธุกรรมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ขายไปอะครับ
อืม
ก็จะเป็นชาโรเล่เลือด เก้าสิบหก
ครับ
ขึ้นนะครับที่จำหน่าย
อ๋อขายลูกหย่านมอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ
พอขายหมดชุดก็เป็นแม่บล็อกทำต่อไปอีกอย่างนี้
ใช่ครับแม่บล็อกทำต่อไป
อืม วัววัวฝั่งนี้ครับเป็นวัว ผมเห็นเป็นวัวโคนะครับเป็นเหมือนวัวโค เป็นวัวรีดนมใช่ไหม
อ๋อใช่ครับแต่นี่เหมือนรัวรีดนมแต่ที่จริงคือแม่ตัวรับที่เราเตรียมไว้ครับ
อ๋อ
ที่ว่า
เตรียมไว้ให้เป็นพ่อใส่พ่อเชอเล่อย่างเงี้ยครับใส่พ่อเชอเล่ไหม
เจ็ดสิบตัว ใส่ ไม่ครับใส่เป็นแม่อุ้มบุญครับ
อ๋อเป็นแม่บุญเลยเหรอ
ใช่ครับนี่คือเตรียมวัวสาวไว้แล้วก็ทำเป็นโปรแกรมแม่อุ้มบุญต่อไปครับ
ครับ ลูกออกมาจะเป็นอะไรฮะ
ก็จะเป็นบราห์มันที่เรานำเข้ามา
อ๋อ อืม
แล้วก็ทำการส่งเจาะนำไข่เพื่อมาฝากครับ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าถ้าเราฝากถ้าเราท้องทำท้องปกติ
สามารถ ครับ ครับ
วัวก็จะท้องได้แค่ปีละตัวหนึ่งแต่ถ้าเราทำฝากไข่วัวตัวนี้สามารถมีลูกได้มากกว่าหนึ่งตัวครับ
ครับ ต่อปีหนึ่ง
ใช่ครับ
ก็คือพอคลอดปุ๊บรักษาเขาปุ๊บก็ท้องเลย
ใช่ครับ
ท้องต่อเลย อืม อะไรครับแล้วลูกๆอ่ะผมอยากจะรู้เห็นลูกๆที่เขาเคยทำชุดนี้มาเป็นยังไงบ้างครับมีไหมที่มีมีให้เราเห็นไหมตอนนี้หรือขายหมดแล้ว
มีขายหมดแล้วครับแล้วก็ข้างล่างที่เพิ่งออกมาตัวหนึ่งครับ
อ๋อที่เห็นเห็นอยู่เมื่อกี้นะ
ใช่ครับเป็นแม่ที่จากแม่อุ้มบุญ
ที่ว่าแม่สติงเลย์นะลูกสติงเลย์
ไม่ครับของตัวข้างล่างไอตัวเล็กอะครับลูกพ่อวินนะครับ
อ๋อพ่อวินพ่อวิน
ครับ
อืมนี่คือเป็นลูกอี
ไอตัวนั้นก็จะ
ที่
ใช่ครับก็จะเป็นไข่นอก
ครับ
เราก็จะจดนอกหมดเลยครับ
อืม
พวกส่วนลูกที่ออกมาที่จะทำเนี่ยก็ มันก็จะต้องจดนอกหมดครับเป็นใบประวัตินอกเพราะว่าเป็นพันธุกรรมจากนอกจากพ่อนอกแม่นอกครับ
อืม เอาละครับทุกคนนี่ก็เหมือนกันนะครับผมใช่ไหมฮะ เป็นวัวเตรียมเนาะ
ใช่ครับเป็นวัวเตรียม
นี่นะครับทุกคน วงการวัวของเรานะครับได้วิวัฒนาการนะครับที่สูงขึ้น เพื่อทำให้ถึงความต้องการของลูกค้า
ใช่ครับให้ได้พันธุกรรมที่ดีและจับต้องได้
และราคาก็จับต้องได้ อืมราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับที่นี่นะครับ BCCB ฟาร์ม นะครับทุกคน แล้วอย่างวัวแม่ผมอย่างมาเห็นอย่างเงี้ยครับเขาขายไหมครับ อย่างนี้
ตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยฮะก็
อืมก็ยัง
พยายามเก็บไว้เป็นแม่บล็อกก่อนครับ
อืมเตรียม
ใช่ครับ เพราะว่าก็จะมีรุ่นเจนที่เป็นแม่บล็อกขึ้นมาทดแทนก็ กำลังทยอยทยอยท้องขึ้นครับ นี่ครับเจนเจนแรกที่เราปรับปรุงมา
ครับอันนี้ก็ชุดที่ ที่ว่าเป็นชุดที่ผ่าท้องใช่ไหม
ไม่ครับเป็นชุดชาโลเล่เลือดสูงครับ
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นชาโลเล่เลือดสูงที่ได้จาก ที่ฟาร์มเราปรับปรุงครับก็จะเป็นน้ำเชื้อฝรั่งเศสทั้งหมดครับ
ครับ
ก็เราใช้น้ำเชื้อฝรั่งเศสทั้งหมด
ครับ
ใช้น้ำเชื้อแท้จากฝรั่งเศส
ใช้น้ำเชื้อนู่นแต่ว่ามาเอามาฝากไข่ที่แม่เราถูกไหม
มาผสมเทียม
เออ
ตัวนี้มาผสมเทียมอย่างเดียวครับ
อืม
ก็จะเป็นชาโลเล่เลือด เก้าสิบหก
อืม นะครับนี่คือการวิวัฒนาการดูหน้า
เฮ้ย มา
ดูหน้าทุกคน
ลุก เร็ว
โอ้ย
หน้าตามันก็จะเหมือนชาโลเล่เลือดร้อยเลยครับ
โอ้โหบุบบุลึก นะครับโอ้โหดูดิ นี่ครับนี่คือการพัฒนาของฟาร์ม นะครับนี่คือผลงานที่นี่
ใช่ครับ ผลงานจากการ
อืม
เอ ไอ
นะครับดูชัดๆโอ้โห
สามตัวนี้ก็ท้องหมดแล้วครับ
อืมตัวนี้ใส่พ่ออะไรครับไปครับเนี่ย
ตัวนี้สายพ่อมาคอแนลครับ
โอ
ก็จะเป็นสายฝรั่งเศสหมดเลยครับ
้ โอ
น้ำเชื้อจากฝรั่งเศส
้ อันนี้เราก็ขายลูกเหมือน
ใช่ครับก็ลูกออกมาก็ ตัดสินใจทีนึงครับ
ครับคือลูกมาปุ๊บราคาลูกหย่านมใช่ไหมที่ขาย
ใช่ครับ
ที่นี่เขาขายลูกหย่านมเท่าไหร่ครับผม ไม่ว่าจะเป็น
ก็จะมีที่ เปิดเปิดก็ประมาณแสนต้นๆนะครับ
อืม
เพราะว่าตัวเมียส่วนตัวผู้ก็ประมาณห้าห้าหมื่นนะครับ
อืม
เพราะว่าเป็นสายเลือดสูงและสามารถไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับ
อ๋อนะครับแม่ลูกหย่านมนะครับประมาณแสนต้นๆถ้าตัวผู้ก็ประมาณห้าหมื่น
ใช่ครับ ใช่
ที่นี่คือรุ่นหย่านมนะครับทุกคนคือพ่อเขามาเต็มอยู่แล้วเราเอาสามารถไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เลย
ใช่ครับ
อืม
ส่วนมากลูกค้าที่มาซื้อเป็นพ่อพันธุ์ไปก็เขาก็จะมีแม่ชาโลเล่อยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเพื่อปรับโครงสร้างให้มันชาโลเล่สมดุลลงนิดนึงเพื่อเข้าขุนรองรับต่อการเข้าขุนนะครับ
อืม อ๋อ
ก็จะเอาน้ำเชื้อพ่อพันธุ์เอเอาพ่อพันธุ์ของเราที่มีสายเลือด
ครับ
ต่ำๆหน่อยไปผสม แต่ว่ามันเป็นสายเลือดที่มาจากฝรั่งเศสมันก็เลยพันธุกรรมมันก็จะดีหน่อยครับ
อืม อืมมันจะได้เนื้อจะเอาเนื้อขึ้น
ใช่ครับ เนื้อมันก็จะดีขึ้น
ครับ นะครับ อันนี้คือชุดที่เราเห็นนี่คือชุดแม่พันแม่พันธุ์แม่บล็อกที่ฟาร์มทั้งหมดเลย
ใช่ ใช่ครับ
อืมลูกๆหย่านมก็ขายเร็วเหมือนกันนะฮะไม่เหลือเลยใช่ไหมเนี่ย
ตัวนี้ก็ ใช่ครับไม่เหลือเลยครับก็ ออกปุ๊บก็จองจองจองกันครับ
อืม
<laughs>
แล้วสมมุติว่าผมสนใจนะครับหรือว่าพี่น้องเราสนใจนะครับมีช่องทางการติดต่อการจองยังไงครับผม
มีครับทางติดต่อมาทางเพจได้เลยนะครับ
เพจ
อ่า BCCB ฟาร์ม
BCCB ฟาร์ม
ใช่ครับภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาไทยก็ได้ก็จะขึ้นหมดเลยครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็นเบอร์ติดต่อ
ครับ
ก็จะเป็นเบอร์ของผม
ครับ
ศูนย์ แปด สองศูนย์สี่สอง
ครับ
เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม ครับ
ศูนย์สี่สอง
ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม
อืมติดต่อคุณ
เฟรมครับ
คุณเฟรมได้เลยนะครับ นะครับ คุณเฟรมเขา เป็นผู้จัดการที่นี่ก็ว่าได้
<laughs> ก็เป็นสัตวบาลช่วยกันครับมีสัตวบาลสองคนดูแลงาน
อืม ครับ นะครับโซนนี้ก็คือโซนที่ อ่า
ตัวนี้ก็จะเป็นโซนวัว วัวหย่านมใหม่ครับ
ยาดมใหม่
ใช่ครับเราเอามาเข้า เข้าโปรแกรมอาหาร
อ๋อฮะ อืมชุดนี้เตรียมส่งป่ะครับเนี่ย
ใช่ครับชุดสองตัวนี้เตรียมส่งครับ
อืม ชุดสองตัวนี้เตรียมส่งนะครับนี่คือ นี่คือสายพันธุ์นอก
ใช่ครับ
นะทุกคนมาดูนะ
สายพันธุ์ชาโลเล่ที่เราเตรียมส่งก็จะทำการตีเบอร์
ครับ
ตีเบอร์สัญลักษณ์แล้วก็จะตีเบอร์หมายเลข
อืม อืม
หมายเลขสายเลือดไว้
ครับอืมนะครับดูหน้าตา
ครับดีสี่ดีสาม
หน้าตาที่นี่วัวที่นี่เขาจะเป็นเบ้าหน้าอย่างนี้นะครับทุกคนนะหน้าตาออกเล่เลยเหลืองหูตา
ใช่ครับเป็นหน้าหน้าเล่เครื่องชมพู
ขนตา ครับ จมูกปากหูมาหมดเลยนะครับจะเป็นทรงนี้นะครับทุกคนนี้เตรียมส่งไปแล้วนะครับทุกคน
ใช่ครับเตรียมส่ง
พูดง่ายว่าที่นี่ แทบไม่ทันนะครับทุกคนนะแทบไม่ทัน นะครับ นะครับแค่ออกมาก็ติดจองกันเยอะแล้ว ก็แปลว่าที่นี่เปิดมานานหรือยังครับผม
เปิดมาได้
ฟาร์มฟาร์มที่นี่
สี่ห้าปีแล้วครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นฟาร์มน้องใหม่ครับ
ครับ ถือว่าการตอบรับดีเลยทีเดียว นะครับโซนนี้ก็เป็นโซนเตรียมส่งเหมือนกัน
<laughs> ใช่
ใช่ไหมครับอืม
ตัวนี้ก็รอเวลาส่งครับ
ครับ เอาละครับทุกคนนี่ฟาร์ม การดูแลการจัดฟาร์ม นะครับผลตอบรับแม่วันนี้นะครับคุณละครัวก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ คุณเฟรมนะครับ
ครับผม
ได้พามาเยี่ยมชมฟาร์มที่นี่นะครับ BCCB ฟาร์มนะครับทุกคนนะครับเป็นฟาร์มชาโลเล่บราห์มัน
บีฟาร์ม ใช่ครับ
นะครับที่กำลังจะพัฒนาเป็น เป็นฟาร์มเลือดร้อยที่ทุกคนสามารถจับต้องได้
ใช่ครับ
แล้ววัวที่พอมีราคาเปิดก็สามารถเข้ามาดูได้ตัวเองได้ด้วย
เข้ามาดูได้เลยครับเพราะ
นะครับโทรมาหาคุณเฟรมก่อนเลย
ใช่โทรมานัดกันก่อนแล้วก็เข้ามาได้เลยครับ
ครับ อู่ทองมาไม่ไกลด้วยเมื่อกี้ผมมาก็ติดถนนใหญ่เลยเลี้ยวเข้ามานิดเดียวเอง
ใช่ครับติดถนนใหญ่เลยครับ
ที่นี่พื้นที่กว้างมากครับผมกี่ไร่ครับตรงนี้
หลัง ตรงนี้ประมาณสี่สิบไร่ครับ
โอ้เมื่อกี้ผมเลี้ยวเข้ามาตรงทางวัดเลยนะครับ
วัดคลองห้วยโพครับก็จะมี
ครับ
ปั๊มพีที
ครับ
ก็จะเป็นซอยข้างปั๊มพีทีเลยครับ
อ๋อก่อนถึงปั๊มจะมีทางเข้าวัดนะครับทุกคน
ใช่
ก็เลี้ยวเข้ามาเลยแล้วก็จะเจอรั้วสีขาวกว้างมากพื้นที่สี่สิบกว่าไร่
ใช่
นะวันนี้ก็ต้อง ก็ต้องขอขอบคุณน้องเฟรมมากๆเลยนะครับ
ครับผม
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้สุดยอดเลยอ๋อทำทำอะไรบ้างอยู่นี่เขาให้ทำอะไรบ้าง
เขาให้ทำ
ครับ
ตั้งแต่กวาดขี้ล้างขี้ค่ะ
อ๋ออันนี้คือน้องฝึกงานนะครับทุกคน
ค่ะ
นะครับน้องเข้ามาฝึกงานที่นี่ที่ฟาร์มที่นี่อ่างทองนอนนี่เลยไหม
นั่นนี่
พักที่นี่เลย
ค่ะ มีบ้านพักให้ค่ะ
มาฝึกกี่เดือน มาฝึกกี่เดือนครับเนี่ย
มาฝึกสี่เดือนค่ะ
ได้กี่เดือนละ
จะครบแล้วค่ะ ยี่สิบสองตุลานี่ก็กลับแล้วค่ะ
อืมยี่สิบสองตุลากับมือมือมือตึงอาทิตย์เดียวเอง
ค่ะ
อืมก็แสดงว่าได้ความรู้เยอะไหมมานี่
เยอะค่ะ
อืมคือเขาเขาให้ทำอะไรบ้างทำทุกอย่างเลย
ตั้งแต่ล้างมดลูกค่ะทำคลอดวัว
อืม ครับ
แต่งกีบส่วนเขา ทำหมดเลยค่ะ
อ๋ออืมแล้วจบไปเราจะไปเปิดฟาร์มวัวเองเลยไหม
ค่ะ
อ๋อมีความมีเป้าหมายแบบนั้น
ใช่
นะครับคือน้องเขาที่มาฝึกงานคุณพ่อคุณแม่จะซื้อนาเออจะขายนาขายบ้านขายรถเพื่อมาซื้อวัวให้น้องเลี้ยงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อคุณพ่อคุณแม่ทุ่มทุนเลยครับทุกคน <laughs> นะครับโอ้นี่ครับแล้วเป็นไงวัวที่นี่สวยเนาะอ้วนทุกตัวเลย
สวย
อืมแล้วเป็นไงมาที่นี่รู้สึกว่ามีพลังอยากเลี้ยงวัวเยอะขึ้นไหมครับ
อยากเลี้ยงเยอะขึ้นค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าอยู่กับวัวแล้วแบบ
อืม
มันผูกพันนะคะ ก็เลยอยากเลี้ยงเยอะขึ้น
ครับ แล้วคือมันขายได้ด้วย
ใช่
ลูกค้าเข้ามาเรื่อยเลยไหม
ก็มาอยู่ค่ะ
ไม่ขาดเลย
ค่ะ
อืมถ้าเป็นของเราเองก็รวยไปแล้วแหละ
ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับทุกคนนี่คือน้องเข้ามาอยู่สี่เดือนยังเห็นแบบนี้กลับไปน้องบอกว่าพ่อขายรถให้หนูหน่อยขายนาให้หนูหน่อยนะขายบ้านเลย นะก็ไปซื้อวัวให้หนูหน่อยหนูจะมาเลี้ยงวัวนะครับเออนะนี่คือเป้าหมายชีวิตใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมขอบคุณมากครับน้องครับน้องนักศึกษานะ เดี๋ยว